ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านอาหารเหนือแท้ๆ แล้วก็ร้านนี้มีชื่อว่าร้านม่านเมืองครับ ซึ่งบอกเลยว่าใครก็ตามที่อยากทานร้านอาหารเหนือรสชาติดีๆอะต้องมาลองที่นี่ตามผมมาครับ พระเอกของวันนี้นะครับ พระเอกของวันนี้นะครับ ผมขออนุญาตยกให้กับชามนี้เลย ชามนี้นะครับคือลาบหมูคั่ว ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท ร้านนี้นะครับตั้งอยู่ที่ถนนย่านรามคำแหง ลองมาชิมกันครับ ผมรับรองไม่ผิดหวัง ตัวรสชาติของเขาอะผมบอกเลยว่ามันจะเป็นรสชาติที่ค่อนข้างแห้ง อย่างหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นดีกว่าก็คือตัวไส้ ไส้นี่ผมไม่เคยเห็นเลย ตับยังพอเห็นในลาบบ้าง แต่ไส้ไม่เคยเห็นที่ไหนทำ แล้วก็มีรสชาติของเครื่องเทศค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่ชอบทานลาบ แต่รสชาติไม่ต้องเผ็ดมากแนะนำครับ ต้องลองมาสั่งลาบหมูคั่วอร่อยมาก
ในโอกาสนี้คณะผู้บริหาร ทีมงาน Art of วันดี และผู้ติดตามรายการรสชาติไทย ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง และจะระลึกถึงคุณงามความดีของท่านอาจารย์วันดี และจะสืบสานเจตนารมณ์ด้านอาหารไทยสืบไป มาลัยร้อยถ้อยวจี กราบที่ตัก มาลัยรักบูชาครู ผู้สั่งสอน มาลัยแก้วแพรวระยับ จับอาวรณ์ มาลัยกลอนก้มกราบ ดูห่วงวิญญาณ กราบอาจารย์วันดี ณ สงขลา ผู้อุทิศวิทยาการ ด้านอาหาร ขอน้อมส่ง ดวงแก้วสู่นิพพาน สถิตใน ทิพพิมาน นิรันดร์เทิน